ต่อจากเมื่อกี้นี่นะครับ ก็ไปหาวัตถุดิบมาแล้วครับ วันนี้ก็ อันนี้คือน้ำซาวข้าวนะครับ น้ำซาวข้าว จะมาทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวไว้ ลดพวก มะเขืออะไรเนี่ยครับพริกอะไรเรานี่แหละ วันนี้ไม่มีงานนะครับ ก็ว่าจะทำจุลินทรีย์ไว้ใช้เอง เอาไว้ลดพวก มะเขือพวงพวกนี้นะครับ บ้านผมก็จะเอิ้นมะแข้งครับนะครับ ไว้ลดไว้ลาดไว้ฉีดนะครับ ลูกมันจะได้ดกๆนะครับ ส่วนพริกนี่น่าจะหมดอายุแล้วมั้งครับเนี่ยขี้หนูมันสูงเกินนะครับ มันจะได้ตัดทิ้งแล้วผมปลูกไว้อยู่นะครับ ฝั่งนู้นมีข้างกำแพงฝั่งนู้น เยอะอยู่ทั้งมะเขือทั้งอะไรพริก วันนี้ก็จะมาทำจุลินทรีย์นะครับ วัตถุดิบเราก็จะมี น้ำตาลทรายแดงนะครับ ละลายน้ำอุ่นแล้ว เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ยาคู นมเปรี้ยวนะครับ ที่มันมี จุลินทรีย์เยอะๆนะครับ ประมาณ 8,000 ล้านตัว <laughs> กับน้ำซาวข้าวนะครับ ผมไม่มีอุปกรณ์ใช้ถ่ายนะครับ ก็ จะ ตั้งไว้เลยนะครับ ตั้งไว้แล้วก็ ทำเลยนะครับ แล้วก็ ใส่น้ำเปรี้ยวประมาณ ครึ่งขวดก็พอนะครับ อีกครึ่งขวดเราก็ใส่ท้องเราก็ได้ ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงนะครับ ส่วนผสมของเราก็เสร็จไปแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ผมจะใส่แบบนี้เลยครับ คือ มันจะมีฝาครอบอยู่นะครับ ผมจะไม่ใส่ขวด ลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนนี้ผมก็จะ หม่ำไปเลยครับ เราก็จะหมักไว้ประมาณ 7 วันนะครับ แล้วก็ พ่นกับพืชเรานะครับ พืชก็จะได้งามเขียวแข็งแรงนะครับ เพราะว่ามีจุลินทรีย์สำหรับพืชต้องการนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวจะ อัปเดตให้ดูใหม่ครับ